มอเตอร์ไซค์เวฟนะครับ wave i เดี๋ยวเราจะมา แนะแนววิธีการถอด หน้าปัดจอเรือนไมล์นะครับ เบื้องต้นก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ต้องถอดกระจกออกก่อนครับ ถอดแล้วก็ต่อไปเราก็ แกะไอ้ฝาครอบด้านบนตรงนี้นะครับ งัด หาพลาสติกแข็งๆก็ได้พลาสติกสีเหลืองๆที่เขาขายกันนะครับ เอามางัดตรงนี้ออกเพื่อ จะได้ไม่เป็นริ้วรอยเสียโฉมนะครับ ก็พอแกะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบใส่ให้ดูนะครับอันนี้ เดี๋ยวลองประกอบใส่ให้ดูไม่ต้องลองครับทำของจริงเลยครับใส่ปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ใส่ไอตัว flasher ไฟเลี้ยวก่อนนะครับ flasher ไฟเลี้ยว แล้วก็ใส่ไป นี่ฮะตรงนิ้วชี้นี่นะครับ ก็จะมีตำแหน่งยึดน็อตอยู่ น็อตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับรุ่นนี้เวฟรุ่นนี้ จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ข้างล่าง เผื่อเพื่อนๆจะ ไปลื้อนะครับจะได้ลื้อง่ายๆเป็นแนวทาง แล้วก็อย่าลืมใส่ปลั๊กนะครับ ปลั๊กจอไมค์ปลั๊กเรือนไมค์ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ ยึดน็อตตรงนี้ครับนี่ ยึดก่อนนะครับอันนี้ แล้วก็น็อตตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหน้าคนขับ พอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาทำด้านหน้า ใส่ปลั๊กพวกไฟเลี้ยว ไฟหน้า แล้วก็ ใส่ตรง หน้ากากให้อยู่ บนที่หมุน กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็นี่ครับน็อตด้านหน้า เดี๋ยวใส่น็อตด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็มี3ตัวเหมือนกัน ซ้ายขวาตรงกลาง แล้วก็นี่ครับ น็อตตรงคอครับ นี่ตรงคอ ซ้าย แล้วก็ตรงกลางด้วยครับตรงนี้จะลึกหน่อยนะฮะ ค่อนข้างจะถอดยากอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างครับนี่ ครับด้านข้างโอ้ เยอะได้เรื่องครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่หน้ากาก ด้านบนนะครับนี่ฮะดูฮะ ใยแมงมุมเกาะเลยแสดงว่าจอดนานนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวใส่ หน้ากากด้านบนครับ มันจะมีคลิปล็อกอยู่ใส่ง่ายหน่อยอันนี้ เริ่มหล่อแล้วครับ มีนี่อีกนะครับนี่ ด้านข้าง ข้างล่าง นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่กระจกแล้วครับทีนี้ รอไม่รอดูเอาครับ อย่าลืมนะครับไอ้พวกนี้จะเป็นเกลียว ด้านขวาก็หมุนมาทางซ้ายด้านซ้ายก็หมุนมาทางขวาอันนี้เป็นหลักเกณฑ์การจำของช่างมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับสำเร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทสจอไมค์กันนะครับ เรียบร้อยครับ